มาดูเรื่องนี้ดีกว่าที่อำเภอเมืองระยองเขาบอกมีผู้หญิงคนหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาย่องย่องแล้วพยายามจะเข้ามาขโมยชุดชั้นในของชาวบ้านแต่พอดูกล้องวงจรปิดนะเฮ้ย เดินแปลกๆผู้หญิงเขาจะไม่เดินแบบนี้นะเหมือนเดินยงโย่ยงหยกยังไงไม่รู้อากวางลองดู
ผมเผ้าเธอไม่หวีซะหน่อยเหรอเนี่ย
นี่ แล้วพอเห็นใกล้ๆปั๊บเอ้า
อุ้ย ไม่เนียนเลยอ่ะอ๋อคืออุ้ยเธอปลอมทั้งตัวนะเธอใส่ถุงน่องเธอใส่กระโปรงใส่เสื้อรัดรูปแล้วก็ใส่วิกผมมาด้วย
อ๋อก็คือตอนแรกแว็บแรกเลยอย่างที่บอกเป็นผู้หญิงมาขโมยแน่นอนกะเอาชุดชั้นในกางเกงในเสื้อในไปใส่เอง
ทีมงานเธอฟีดภาพเนี่ยถ้าเธอไม่ชี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยนึกว่าสิ่งลี้ลับเลยมั้งน่ะเธอมันมัวขนาดนั้น
แล้วดูมาโอ้โหจัดเต็มมาเลยครบชุดไม่เหมือนผู้หญิงตรงไหนเอาปากกามาวงแล้วกัน
ทุกโอ้วงตรงไหนดีเนี่ย
เป็นห้องเช่าที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะคุณผู้ชมแล้วแม่ ผู้หญิงเจ้าของห้องเขาพาไปชี้